ข่อยผู้มักย้อง อยากให้พ่อปู่แม่ย่าย้อง อยากให้พ่อปู่แม่ย่าฮักกะตื่นแต่เช้า อยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอาใจผู้เฒ่าอยู่เฮือน เพราะว่าหยังมาอยู่นำเพิ่น มาอยู่บ้านเมืองเขา สินั่งอยู่ล้าๆกินซื่อๆก็บ่เป็น จำเป็นจะต้องได้ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยเขาเจ้า แม้ว่าเขาเจ้าบอกว่าบ่ต้องตื่นแต่เช้าก็ได้ ถึงเขาสิบอกบ่ให้ตื่นแต่เช้า แต่เฮาก็ต้องตื่น เพราะว่าหยังการที่มาอยู่บ้านเมืองเขา เฮ็ดอันใดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดช่วย อันใดได้เฮาก็ต้องช่วย ตัวอย่างเช่นมื้อนี้ละพี่น้อง ตื่นแต่เช้าเพื่อว่าอิหยังไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพ่อปู่สามียังบ่ทันได้ตื่น ภายใต้อุณหภูมิสององศาตื่นขึ้นมาตักหัวอาหารใส่กะคุสุกหล่อไปพี่น้องไปนำกันถ่ายคลิปคนเดียวเฮ็ดเวียกคนเดียวเฮ็ดงานคนเดียว ตื่นขึ้นมา อากาศตอนเช้าแดดก็บ่มีหนาวก็หนาว แต่ว่าเฮ็ดใจคือไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่เช้าคือบ่อยู่บ่หลับบ่นอนก็นอนอยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังว่าแต่หกโมงครึ่งขึ้นมาจักแม่นอีหยังมาปลุกข่อยพี่น้องสินอนต่อก็นอนบ่ได้เพราะว่าหยังมันอยากลุกเลย มันอยากให้ไปไปเข้าห้องน้ำไปนั่นไปนี่จำเป็นจะต้องได้ลุกกลับสิไปนอนคืนก็บ่ได้เพราะมันนอนบ่หลับแม่นผู้ใดเป็นคือข่อยบ่ขย้อนสีเฒ่าอายุซ้ำนี่ก็ยังว่านอนบ่หลับแล้วมื้อใดตั้งใจสินอนให้มันครบแปดเก้าชั่วโมงบ่ครบจักเทื่อคือเขานอนนี่เขานอนประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะพอหลังจากสิบเอ็ดโมงก็นอนนอนมาจนมาฮอดหกโมงครึ่งน่ะอยากลุกพี่น้องจักมันเป็นหยังกระวนกระวายอยากลุกสินอนต่อก็นอนบ่ได้เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องลุกพ่อปู่แม่ย่าสามีข้อยเขาจะตื่นแปดโมงครึ่งข้อยถามผัวเขาเป็นหยังจะคือนอนเอาแท้เอาว่าเอ้าบ่ฮอดยามตื่นก็บ่ตื่นแล้วเนาะเพราะว่าก็อยากนอนตื่นสวยคือเขาเจ้าอยู่แต่มันนอนบ่ได้พี่น้องจำเป็นจะต้องได้ลุกพอลุกขึ้นมาก็บ่มีแนวเฮ็ดแนวทำก็จำเป็นต้องได้ออกมาเฮ็ดเวียกคนเดียว แต่ก็ดีจังหนึ่งคิดในมุมกลับคันถ้าเฮาตื่นแต่เช้าเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกหลายอย่างเฮาก็เฮ็ดเวียกแล้วไวซ้ำพ่อปู่กับสามีข่อยตื่นนี่ข่อยเฮ็ดเวียกได้ครึ่งหนึงแล้วจนสิแล้วแล้วเฮ็ดในส่วนที่เฮาจะต้องเฮ็ดเนาะแต่ว่าส่วนที่ว่าเฮาบ่สามารถเฮ็ดได้ก็ปะให้สองพ่อลูกเขาเจ้าเฮ็ดตอนแต่ยังน้อยตอนข่อยอยู่ลาวนะพี่น้องข่อยตื่นตั้งแต่สามโมงเช้าคราวตะกี้อยู่บ่อนที่ข่อยอยู่ประเทศลาวทางตอนใต้เนาะโทรทัศน์ก็บ่มีไฟฟ้าก็มีอยู่แต่ว่าเฮาต้องได้ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้านี่นึ่งข้าวปะไว้นึ่งข้าวแล้วก็ลุกมาอ่านหนังสือตอนเช้าในความคิดแต่กี้นะความเชื่อแต่กี้ก็คือถ้าเฮาตื่นแต่เช้าแล้วมาอ่านหนังสืออยู่หม้อข้าวเฮาจะมีความจื่อความจำได้ดีกว่าที่ว่าเฮาอ่านอยู่บ่อนอื่นข่อยจะมักอ่านหนังสือในหม้อข้าวข้าวแต่กี้มันหัดบ่มีโมงต้องได้อาศัยไก่ขันถ้าตอนใดไก่ขันแล้วแม่นลุกยามนั้นบางเทื่อเดือนแจ้งอะไก่ขันก็ขันแต่สามโมงเช้าบางเทื่อก็ไก่ขันสี่โมงเอาไก่เป็นโมงปลุกลุกนึ่งข้าวแต่สามโมงเช้าแล้วก็อ่านหนังสือไปนำแล้วก็เฮ็ดกินแล้วก็ไปหาตักน้ำก่อนสิได้ไปโรงเรียนก็บ่ได้ใช้เรื่องง่ายเด้พี่น้องบางทีมันอาจจะเป็นผลพลอยจากในอดีตนะตอนที่ข่อยยังน้อยแล้วข่อยแบบเฮาเคยตื่นแต่เช้ามันก็เลยแบบส่งผลมาให้เฮาแบบนอนบ่หลับฮอดยามตื่นก็ต้องได้ตื่นข่อยเฮ็ดงานใกล้สิแล้วแล้วยังอีกประมาณครึ่งหนึ่งสามีกับพ่อปู่ตื่นมาก็เลยมาซอยกัน ส่วนที่ยังเหลือแม่นที่ข่อยเฮ็ดบ่ทันได้แล้วก็คือทำความสะอาดคอกงัวในสวนส่วนนี้ ปกติแล้วข่อยจะปัดเนาะได้รอบๆนี่แต่ว่าถ้าเอารถกวาดแล้วแม่นสามีกับพ่อปู่เขาเจ้าสิเอารถกวาดเข้ากวาดออกข่อยหันขับรถพอขับได้อยู่แต่ว่าเฮาบ่ชำนาญและเฮาบ่ลึงเคยในการสิขับในในล็อกแคบๆแบบนี้จักมื้อก่อนพี่น้องข่อยสิลองพยายามเฮ็ดเบิ่งยามที่พ่อปู่แม่ย่าสามีข่อยบ่อยู่นี่ข่อยสิลักเฮ็ดคนเดียวข่อยบางอย่างก็กล้าเฮ็ดได้พี่น้องแต่บางอย่างก็บ่หาญจับหาญบายปานใดเพราะย้านมันเพพ่อปู่ตื่นขึ้นมาเห็นลูกสะใภ้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจนสิแล้วญ้องอีได้โอ้เพิ่นว่าตื่นแต่เช้าแท้ลูกสะใภ้ยิ้มเปิ้นเวินสิเอาหยังนี่เพิ่นว่าของขวัญวันคริสต์มาสนี่สิเอาอีหยังเพิ่นว่าข่อยก็ตอบลงไปว่าเอาอีหยังก็ได้ยิ้มอย่างเดียวพี่น้องได้บักย่อไปเต็มๆปกติพ่อปู่แม่ย่าข่อยแล้วไปนั่นไปนี่แล้วก็มีของฝากของต้อนข่อยตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือ บ่ฮอดวันคริสต์มาสก็ได้ของขวัญตลอดเพราะฉะนั้นก็คือเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ดีใจที่ว่าพวกเพิ่นฮักเฮาดูแล take care เฮาคือลูกแท้ๆไปนั่นไปนี่ซื้อของขวัญมาฝากข่อยแต่ว่าลูกชายเพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้ซื้อมาฝากไดผัวข่อยจะว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้พ่อแม่ข่อยฮักเจ้าหลายกว่าข่อยอีก